อ่า เข้าหน้างานแล้วเข้าหน้างาน อ่านะเรามารับชมกันต่อ ซอยเล็กมากซอย นี่สามเราระดับสามในหกนี่ขากระจกเคลียร์หลังคา โดนแน่ ทำงานได้จริงตัวนี้ ตัวนี้ทำงานได้จริงไม่จับพวงมาลัยเล่นๆ ให้ดีนะกำแพงนะกำแพง ตัวนี้ทำงานได้จริง ม้วนม้วนม้วน เออ ขับร่วมกับคนอื่นไม่ได้หรอกเกะกะชาวบ้านเขา
มันก็ต้องใจเย็นๆดิ บี้ตะบันไว้ไหนอะ ห้องน้ำเนี้ยแม่งเข้าไม่ได้เลยพวกที่อยู่บนหลังคาแม่งเห็น
อ่าแล้วเรื่องไปขี้ไหน
ไม่ขี้ดิเยี่ยวก็ไม่เยี่ยว โอ้โหไอซอไม่เก็บรถหน่อย
เลยดำเลยนะ อ้าวจะกินข้าวกับอะไรเนี่ย
แล้วก็ห้างกินอย่างเงี้ยซอมีมาม่าถ้วยร้อนเนาะ
มาม่าเกาหลีอะ
เออถ้วยร้อน
มาม่าอะไรช่วยร้อน
แบบชงแล้วไอ้เนี่ย
ต้มต้องหาที่ต้มน้ำอีกเลย
เออ มันถ้วยร้อนมันปิดมันเปิดฝาหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
เปิดฝาอะไรวะ หักสายออก หักขวาเลยขวาหมดเลย เดินหน้าไปอีกหักขวาหมดก่อน จะได้ควงพวงมาลัยง่ายๆ หลักการจริงๆนะมันต้อง พอ
ใจเย็นๆซอใจเย็น
โอ้ใช้ล็อกเบรกจอกขึ้นไปเลย
ครับ น้ำออก
อ่าเดี๋ยวนะหักซ้ายไป ตั้งลำไว้
อันนี้มันเอาลงยากเหรอ
กดกดแรงๆโอลิงมันอันนี้แข็ง แต่ว่าจะหาเวลาไปเปลี่ยนใหม่อยู่เนี่ย
ออกไปช่องนู้นก็ออกได้นะ ออกได้
ฮะ
ช่องนู้นก็ออกได้
ใครบอก
ก็พี่วิทย์มันออกกันทางนู้น พวกรถเปล่าไปดักอ่ะ
ออกทางไหนก็ได้ทำไมอ่ะ